เหนื่อยกันหรือยังจ๊ะ โอเคดี เพลงต่อ ซิงเกิลใหม่ของผมครับซิงเกิลใหม่ของผมคือเอาอะไรว่ามาครับ ถ้าใครร้องได้อยากให้ทุกคนร้องตามมาด้วยนะครับฝากด้วยครับ ว่ามา ใครก็สอนให้มองอย่างนี้ก็มีคนจะตายเธอจะยิ้มอะไรมากมายมันน่ารักหรือเปล่าทุกสายตาอะไรอย่างนั้นรู้ว่าเธอมีเรื่องราว อย่ามายิ้มได้ไหมถ้าเธอไม่ได้จริงจังและน่ารักเพราะฉันก็ไม่จะไว้วันเขาได้ไหมไม่ว่าเธอจะทำอย่างนั้น น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามาเอาที่ทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหาอยากให้เขาว่าใช่ตกหลุมรักแล้วไง อยากจะขอไปเขายังไงน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลยเธอมาทำกับฉันมันต้องยอมให้เธอที่จะต้องรับไป ก็คือใจฉันไงคิดจะน่ารักก็รับผิดชอบหน่อยไหม I'm falling for you พร้อมกันมา I'm falling for you อ่า ทุกใจในงานจะเป็นเจ้าชอบมาตอนใจฉันอยู่ได้ฉันจะโดนเธอเปล่าตกหลุมรักจนขึ้นไม่ไหวเธอนั้นเลยอยากจะมองให้เธอ อย่าพาเธอไปด้วยเธอฉันจะให้เธอ everything อย่ามายิ้มได้ไหมเธอจะให้เธอจริง ฉันก็ไม่จะไว้วันเขาได้ไหมไม่ว่าเธอจะทำอย่างนั้น น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามาอ้าว อยากให้เขาว่าใช่ก็ตกหลุมรักแล้วไง อยากจะพาไปเขายังไง พูดเลยเธอมาทำให้ฉันมันต้องยอมให้เธอที่จะต้องรับไป ก็ที่ใจฉันไงคิดจะน่ารักก็รับผิดชอบหน่อยไหม น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามาเอาที่ทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหาอยากให้เขาว่าใช่ตกหลุมรักแล้วไง ก็จะพาไปเขายังไงน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลยเธอมาท ฉันมันต้องยอมให้เธอเธอจะต้องรับไป บอกที่ใจฉันไงแค่ฉันน่า เอา one more time น่ารักน่า สุดน่า เป็นหายอยากเข้าใจที่ตัวมันรักของง่ายไปเดี๋ยวจะพาไปแค่นี้ไหม เธอมาทำให้ฉันมันต้องยอมให้เธอเธอจะต้องรับไป บอกที่ใจฉันไงแค่ฉันน่ารักไม่รักก็ชอบเลยไหม I'm falling for you เราสุดท้ายพร้อมกันเลยมา
และ นี่คือ เกือบจะถึงท่อนสุดท้ายแล้วครับ ไม่อยาก อยากอยากเก็บภาพนี้ไว้มากเลยแต่ให้ที่เหลือขึ้นมาดีกว่า มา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 อยู่
คุณใช้คำว่าที่เหลือเหรอ
ที่
ฮะ
ไม่ก็
คุณใช้คำว่าที่เหลือ
สามคนที่อยู่เวทีเดียวกันไงอีกสามคน
อ้าว
อีกสามอ่าอีกสามคนอีก
ครับผม
อ่า เป็นไงครับสนุกกันไหมครับ โอเค
ครับ
มีความรู้สึกอะไรอยากบอก
เมื่อเมื่อกี้จบเพลงแล้วใช่ไหมครับ
จบจบแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ทำไมอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าหรือว่าจะไม่จบหรือว่าแบบว่าเว้นให้ให้แบบว่าผมมาก่อนแล้วค่อยร้องอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผมว่าอ่า แต่ว่าอันนี้เรามาอีกหนึ่งเพลงใช่ไหมครับ
อีกหนึ่งเพลงครับเป็นเพลงสุดท้ายแล้วครับ
เป็นเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้คำว่าคนรู้จักมากที่สุดในเรื่องแฟนผมเป็นนักเรียนนะครับ
ครับผม
คนน่าจะรู้จักอ่าแฟนผมเป็นนักเรียนน่าจะรู้จักเพลงอ่าเพลงนี้ด้วยอะไรเงี้ยชื่อเพลงอะไรครับเจมีไนน์
เพลงรักครับ
ครับ
ครั้งนี้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ร้องพร้อมกันสี่คนอย่างนี้ครับ
ใช่ครับผม
ใช่
เนาะเราไม่คิดเหมือนกันเนาะวันนั้นที่เราประกวดกันเนาะ
ก็
ครับ แล้วก็จะได้มา
เฮ้ยเออใช่เลย
ที่นี่นะ แต่เล็กจนโตเนาะ นะโอแม่ถนอม
โอ้แม่
ตั้งแต่ปีกี่ปีแล้วอ่ะนานมาก
สองพันสิบเก้าอ่ะ
สองพันสิบเก้าตอนนี้สองพันสี่ปี
สี่สี่
สี่ปี สี่ปี
โหเราเดินทางมาไกลเหมือนกัน
ไกลมากๆก็อยากให้ทุกคนร่วมเดินทางกันต่อไปนะครับกับเพลงนี้ครับเพลงรักครับ